ครับผมสวัสดีครับผมครับช่วงนี้ครับเริ่มออกพรรษาแล้วครับผมครับมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวนี้ครับโอ้โหเริ่มกองมาเริ่มเทิมแล้วนะครับผมอันนี้ก็ถือว่ามีมาทุกรุ่นทีนี้ดูลำโพงครับว่าแต่ละดอกมันจะไม่เหมือนกันครับอย่างอันเนี้ยเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้เป็นอย่างนี้ การขาดมันก็มีหลายแบบครับผมบ่งบอกได้ในดอกลำโพงเลยครับเรามาดูกันว่าแต่ดอกมันทำไมขาดไม่เหมือนกันครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนี่อย่างเงี้ย ทะลุทะลวงเห็นไหมครับนี่อันนี้ก็คือวัดเกิน วัดเกินลำโพงนี่หนึ่งตัวที่ระมัดระวังครับสำหรับขาเปิดคือถ้าในทางที่ดีเนี่ย power ต้องวัดมากกว่าลำโพงอยู่แล้วแต่ทีนี้คนเปิดต้องมีความระมัดระวังมากพอสมควรไม่ใช่ว่าเฮ้ยดังว่ะยิ่งเร่งยิ่งดังนั่นแหละครับผมครับดังไปดังมาเวลาเขาก็เรียงคู่ตึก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 มาเนี่ยเราเอาไม่ทันครับผมทำให้ดอกลำโพงวอยลำโพงขาดได้แล้วก็กรณีที่สองครับเห็นไหมครับลำโพงเราจะมีสองวอยครับ จะมีสองวอยไหมครับเนี่ยครับหนึ่งวอยสองวอยครับหนึ่งวอยสองวอยเนี่ยที่สองคือวอยหนึ่งขาดแต่วอยหนึ่งดังอยู่ครับคือง่ายมันดังอยู่แต่ดังเบาทีนี้หนึ่งวอยเนี่ยก็รับไฟจาก power จากเต็มที่ก็ทำให้มันขาดได้อย่างตรงนี้อาการที่เราเจอก็คือ ขาดหนึ่งเส้นครับแล้วก็ปากีต่อนี่ก็สามารถใช้ได้ปกติสำหรับตัวเนี้ย แล้วตาที่เจอต่อไปคืออะไรเสียปูแม่เหล็กเคลื่อนอยู่ไหนอะแม่เหล็กเคลื่อนเนี่ยตัวเนี้ยก็มีอาการแม่เหล็กเคลื่อนครับอยู่ที่บริษัทเราซ่อมหมดครับไม่ว่าเป็นแม่เหล็กเคลื่อนก็สามารถซ่อมได้เคลื่อนเกิดจากความร้อนครับความร้อนสะสมครับเวลาเราใช้งานเนี่ย เล่นแห่ตับตับตุ๊บตับอยู่เนี่ย ทีนี้เวลามันขี่รถไปปุ๊บตกหลุมกึกเนี่ยครับผมกาวมันมีความร้อนอยู่ทำให้กาวมันมันละลายครับทำให้ลำโพงตกร่อง และทำให้มันเบี้ยแล้วก็ทำให้ช็อตตีกับ power ทำให้ power พังได้ด้วยเหมือนกันครับต้องระมัดระวังกันดีครับผมสำหรับดอกแต่ละดอกไม่ว่าเป็นทางด้านดอกเบส ยังมีขาดอีกแบบหนึ่งนะครับขาดเป็นประเภทเนี่ยครับเนี่ยถ้าดำข้างบนเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเปิดผิดความถี่เปิดผิดความถี่คืออะไรครับผมครับเบสยี่สิบเอ็ดนิ้วอย่างเงี้ย เขาเด่นสไตล์แบบ ตึกตึกตึกเงี้ยแต่เราต้องการความนุ่มลึกของมันครับไป boost ช่วง สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นทำให้ลำโพงทำงานผิดปกติคือเอาง่ายคือทำงานที่มันไม่ถนัดครับไม่ถนัดปุ๊บมันก็เกิดอาการไหม้อาการช็อตมาครับนี่แหละคือขั้นตอนสำคัญมากก่อนที่เปิดต้องเข้าใจ character ว่าดอกยี่สิบเอ็ดบนตำแหน่งประเภทนี้นะเราต้องใช้ประเภทนี้นะเท่านั้นเองครับผมจะดีที่สุดทีนี้ขยับมาฝั่งนี้ฝั่งไหนล่ะ เสียงกลางเสียงกลาง ไหนอะเสียงกลางไหนนะปะเสียงกลางก็ก็มีหลายอย่างครับมีหลายตัวมากเสียงกลางครับผมครับอย่างนี้เขาเรียกว่า mid low mid low สิบสองนิ้ว mid low ส่วนมากที่ขาดไม่ใช่เพราะเปิดขาดนะครับถูกน้ำครับผมครับเนี่ยในการอยู่หน้าบนหน้ารถแห่เนี่ยถ้าบางคันไม่มีผ้าปิดนะครับตัวนี้รับบทหนักเลยครับน้ำเข้าทำให้กระดาษมีปัญหาได้สำหรับ mid low ครับทีนี้เสียงกลางเสียงกลางก็ถือว่ามีหลายรุ่นมากที่ขาดครับผมอย่างตัวเนี้ยนี่ ตัวนี้ช่างเราก็ซ่อมเสร็จสมบูรณ์แล้วอันนี้เปลี่ยนผ้าใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย ยกผ้าใหม่หมดเลยโอ้โหตัวนี้ซ่อมหมดเสียงกลางที่ขาดเพราะอะไรครับนี่ครับสมมติว่าลำโพงเห็นไหมครับ อยู่บนรถแห่ระบบห้าหกทางผมจะเป็นอย่างนี้อันนี้ mid low ครับ mid low คือ mid low อย่างเดียวส่งเสียง mid low อย่างเดียวไม่ต้องมีอะไรเข้าไปเลยคือดัง mid low อย่างเดียวอย่างตัวเนี้ยถ้าใส่ถ้ามีตัวเนี้ยตัวนี้จะทั้งรับทับ mid low mid ครบทุกอย่างในดอกเดียวกระดาษสั่นอยู่ตึก snare โป๊ะโป๊ะโป๊ะอยู่อย่างเงี้ยเราต้องการความถี่อื่นเข้ามาอีกเสียงกลางเสียงไมค์เข้ามาอีกปุ๊บจาก snare โป๊ะโป๊ะก็แล้วความถี่ใหม่เข้ามาอีกทำให้ลำโพงมันสะบัดกระดาษสะบัดเงี้ยทำให้คอขาดได้ในปัญหาหลายคนเจอว่าลำโพงคอขาดเพราะเหตุผลนี้ครับต้องระมัดระวังให้ดีครับไม่เป็นทางด้านแหลมนะครับแหลมแล้วก็ถือว่าอยู่ที่บริษัทเรามีทุกวอยครับสามารถเข้ามาซื้อได้อันนี้ถึงแม้จะเป็นแหลมยี่ห้อต่างๆครับเราก็สามารถโมวอยใส่ได้โอ้โหครับช่างปูเราแน่นอนมากโมได้ทุกอย่างครับที่ขวางหน้าครับผมครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เห็นกันก็คือหนวดกุ้งขาดเนี่ยเนี่ยครับหนวดกุ้งขาดเขาเรียกว่าภาษาเขาเรียกว่าอะไรป๋า สะพาน สายพานเนี่ยมาดูครับมาดูมาดูสายพานขาด นี่ครับอันนี้ก็ ต่อสายพานเสร็จออกมาออกมาแล้วนะครับผมนี่ต่อสายพานออกมาแล้วครับผมครับสายพานขาดมันก็มีมีหลายแบบนะครับบางคน สายพานขาดคือมันเตือนแล้วว่าพอแล้วเราไม่ไหวแล้วพอพอ ไม่ใช่ครับขาดอีก ตอนแรกบริษัทใส่มาก็เหมือนฟิวแล้วครับบริษัทใส่มาเล็กๆเห็นไหมครับเล็กๆเล็กๆเล็กแค่นี้ เขาบอกว่าพอแล้วไม่พออีกเปลี่ยนเบอร์ใหญ่อีกเอาเปลี่ยนเบอร์ใหญ่อีก เปลี่ยนเบอร์ใหญ่แล้วขาดอีก เบิ้ลคู่ครับผมเห็นมาแล้วครับเบิ้ลคู่อย่างนี้เลยครับผมเข้าเข้าเดบอยนี่แหละคือคือตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฟิลลำโพงของเราครับผมครับที่ที่ช่วยในการ save บอยครับ save กระดาษลำโพงเราให้ทนและอึดมากขึ้นเนี่ยหลายคนก็ไปเบิ้ลสองพอดอกขาดมาก็ power แรงเกินดอกไม่ได้คุณภาพเนี่ยต้องต้องระมัดระวังตรงนี้ให้ดีครับในการทำงานนะครับผมครับนี่นะครับลำโพง ก็ เป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นปลายเหตุของการใช้งานของแต่ละคันหรือหรือแต่ละวงหรือแต่ละคนลำโพงขาดปุ๊บ อันที่หนึ่งไม่ได้เปิดแรงอันที่สอง power กินลำโพงเนี่ยครับนี่คือมันจะมีข้อความตรงนี้มาเลยถ้าผมใส่ power แบบตัดให้ power ไม่แรงตัดก่อน <laughs> นี่แหละคือเหตุผลในการทำเครื่องเสียงครับมีเหตุผลหลายอย่างที่ต้องดูกันครับเนี่ยตอนนี้ก็ลำโพงก็เริ่มเข้ามาซ่อมเต็มแล้วถ้าเพิ่งออกงานแค่ไม่กี่งานครับผมครับไว้เป็นเสียงกลางเห็นไหมครับเสียงกลางเริ่มออกงานก็เริ่มเห็นอย่างลำโพงเนี่ยถ้าเราจอดนานๆไม่ได้เปิดเนี่ย คือตรงเนี้ย มันจะเกิดเกิดความชื้นครับบางดอกติดเลยนะครับผมครับคนที่เปิดใหม่ๆยังไม่ได้ออกงานเนี่ยควรเปิดเบาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเร่งแรงครับเพราะว่ามันจะเกิดสนิมบ้างอะไรบ้างความชื้นเกาะบ้าง อาจจะกดไม่ลงเลยก็มีลำโพงครับนี่อีกหนึ่งสูตรที่แนะนำครับผมแต่ใครที่ลำโพงมีปัญหาแล้วครับสามารถยกมาซ่อมที่บริษัทเอกซาวด์เลยครับมีช่างซ่อมผู้ชำนาญงานซ่อมอย่างนี้ครับซ่อมทุกวันซ่อมทั้งคืนครับคือซ่อมลำโพงนี่แหละเพราะว่าหนึ่งคันหรือหนึ่งคนลำโพงเจ็ดแปดดอก ขาดแต่ละครึ่งก็มีบางคนขาดยกคันได้ไหมช่างปู <laughs> ยกมารู้ไหมครับก็มีครับ <laughs> โอเคครับจะประมาณนี้ครับทีมซ่อมลำโพงบริษัทเอกซาวด์ครับผมขอบคุณครับผม